สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วกับช่อง Sarayum Channel หากพูดถึงรักครั้งแรกแล้วนั้น แอดมินเชื่อได้ว่าทุกคนต้องเสียอาการเป็นธรรมดา ดังหนังที่แอดกำลังจะสปอยในวันนี้ กับหนังเลสเบี้ยนเกาหลีที่มีชื่อว่า Our Love Story เรื่องรักระหว่างเธอ เป็นเรื่องราวของยุนจู นักศึกษาสาขาศิลปกรรม เธอนั้นอยู่ปีสุดท้ายและกำลังขมักเขม้นในการทำโปรเจกต์จบ หากพูดถึงเรื่องความรักนั้น เธอไม่เคยมีแฟนแม้แต่คนเดียว ด้วยความบังเอิญ ยุนจูได้พบกับหญิงแปลกหน้าหลายครั้ง ยุนจูรู้สึกถูกตาต้องใจผู้หญิงคนนี้ซะเหลือเกิน จนในที่สุดยุนจูได้ไปทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอได้ไปพบเจอสาวแปลกหน้าคนเดิมในห้องน้ำ จนเธอทั้งสองแนะนำตัวกันและเริ่มทำความรู้จักกัน จึงทำให้รู้ว่าเธอคนนั้นนั้นชื่อจีซู เธอทำงานพาร์ทไทม์เป็นบาร์เทนดี้ในร้านอาหารแถวนั้น จนในที่สุดเธอทั้งสองก็ได้นัดทานอาหารที่บ้านของจีซู เมื่อทั้งสองทานอาหารเสร็จ จีซูก็ได้มาส่งยอนจู เธอได้พูดขึ้นว่าน่าจะให้พระอาทิตย์ขึ้นก่อนนะ เพราะว่าการรอแท็กซี่เนี่ยมันหนาว จนในที่สุดยอนจูก็ได้ค้างที่บ้านของจีซู ยอนจูนอนตัวเกร็ง เพราะว่าเธอไม่เคยทำอะไรแบบนี้กับใครเลย จีซูผู้มากด้วยประสบการณ์ได้โน้มตัวเข้าไปจูบที่ปากของยุนจู และเธอก็ย้ายไปที่หน้าอก และเธอกำลังจะลามไปถึงท่อนล่าง จนยุนจูต้องพูดว่าเดี๋ยวก่อน จนจีซูเธอขำแล้วก็นอนลง พร้อมกับเอาผ้าห่มมาห่มให้ยุนจู พอช่วงเช้า จีซูก็ได้แต่งหน้าให้ยอนจู และได้โน้มตัวไปจูบปากของยอนจู และแล้วทั้งคู่ก็ได้สานสัมพันธ์ความรักอย่างเร่าร้อน จากนั้นจีซูได้พายอนจูไปทานข้าว พอตกเย็นเธอทั้งสองก็ได้พากันไปฟังเพลงที่ร้านอาหาร ข้าวใหม่ปลามันทำอะไรก็ดูสดใสไปหมดนะคะ ทุกๆเย็นยอนจูจะมารอจีซูกลับบ้านพร้อมกันเสมอ เหมือนหลังจากที่ยอนจูเริ่มคบกับจีซูนั้น เธอเริ่มละเลยหน้าที่หลายอย่างของตัวเอง ทั้งด้านการเรียน ทั้งเพื่อน จนมาวันหนึ่งยอนจูได้มารอจีซูกลับบ้านพร้อมกันเช่นเคย แต่รอยังไงจีซูของเราก็ไม่ยอมกลับบ้านสักที ยอนจูโทรไปหาจีซูก็ไม่ยอมรับสาย จนสุดท้ายยอนจูรอไม่ไหว จึงขึ้นไปที่ห้องของจีซู พบว่าจีซูเมาไม่ได้สติอยู่บนเตียง พอรุ่งเช้าทั้งคู่ก็มีปากเสียงกัน ยอนจูได้บ่นเรื่องจีซูทำงานกลางคืน เธออยากให้จีซูมาทำงานแถวบ้านในช่วงเวลากลางวันดีกว่า จีซูตอบกลับไปว่าฉันจะไม่เมาอีกแล้ว และอย่ามาบอกฉันให้ไปทำงานที่นั่นที่นี่ ฉันจะดูแลชีวิตของฉันเอง และยังพูดต่อว่าวันนี้ฉันต้องการอยู่คนเดียว และจีซูก็ได้ลุกเดินออกไป และก็ได้ตัดมาที่ห้องของยุนจู ยุนจูเธอกำลังนอนพัก สักครู่ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น และปลายสายก็คือจีซู เธอได้บอกให้ยุนจูมาหาที่ห้อง ยุนจูเธอก็ได้มาตามที่จีซูบอก พอยุนจูมาถึง เธอก็เปิดประตูเข้าไป แต่ไม่ได้กล่าวทักทายจีซูเลย จนจีซูต้องเดินมาสะกิดเธอ เนื่องจากยอนจู เธอนั้นงอนคำพูดของจีซูอยู่ มันก็เป็นธรรมดานะคะ ถ้าใครโดนคำพูดแบบนั้นไป ก็ต้องงอนเป็นธรรมดา จากนั้นจีซูก็ชวนยุนจูเข้ามาในห้อง แต่ยุนจูก็ยังนิ่งอยู่ จนจีซูต้องใช้ไม้ตาย เข้าไปโอบกอดที่เอว และพูดว่าที่รักเข้ามาได้แล้ว และก็ตัดมาในช่วงวันหยุด ยุนจูได้เดินทางมาหาจีซูที่บ้านต่างเมือง จีซูได้พายุนจูเที่ยวรอบเมือง พอวันหยุดหมดไป ยุนจูก็ได้เดินทางกลับ พร้อมกับไปทำโปรเจกต์จบกับเพื่อนๆ และก็มาถึงวันหยุดอีกครั้งหนึ่ง ยุนจูได้มาหาจีซู แต่เธอนั้นไม่ได้โทรบอกก่อน และในขณะเดียวกัน จีซูไม่ได้อยู่บ้านเพียงลำพัง เธอนั้นอยู่กับพ่อของเธอนั่นเอง และแล้วทั้งสามก็ได้มาร่วมรับประทานอาหารพร้อมกัน คุณพ่อได้เอ่ยปากถามยุนจูว่า คุณรู้จักกับจีซูได้ยังไง ยุนจูกำลังจะเอ่ยปากตอบ แต่จีซูก็พูดขึ้นมาขัดจังหวะว่า เธอเป็นเพื่อนที่ดีค่ะ คุณพ่อได้พูดต่อว่า โซไกลจากที่นี่เหลือเกิน คุณคงจะเดินทางนานพอสมควรเนาะ และเรื่องราวก็ดำเนินต่อไป ยุนจูได้นัดจีซูมาดื่มที่ร้าน สถานการณ์ในร้านบ่งบอกว่า จีซูนั้นเริ่มเปลี่ยนไป พอดื่มกันเสร็จ จีซูก็ได้มาส่งยอนจูที่ป้ายรถเมล์ เธอนั้นไม่ให้ยอนจูมาค้างที่บ้านของเธอ เนื่องจากพ่อของเธออยู่นั่นเอง แต่แล้วยอนจูเธอก็ไม่ได้ขึ้นบัสไป กลับโทรหาจีซู และบอกว่าเธอนั้นอยู่หน้าบ้านของจีซู พอจีซูเดินออกไปรับ ยอนจูก็บอกว่าฉันคิดถึงเธอ และยอนจูก็สังเกตถึงความผิดปกติของจีซู เธอเลยถามไปว่าทำไมเธอไม่พูดอะไรกับฉันเลย เธอเอาแต่จ้องฉัน ตลอดการสนทนานั้น จีซูเธอไม่ได้พูดอะไรเลย จนสุดท้ายจีซูก็พูดขึ้นว่าไปกันเถอะ และจีซูก็พายอนจูมาเปิดโรงแรม เนื่องจากจีซูปิดบังความสัมพันธ์ของยุนจูและเธอ ไม่ให้ผู้เป็นพ่อนั้นได้รู้ พอจีซูเธอเปิดห้องพักให้ยอนจู เธอก็ได้บอกกับยอนจูว่าเดี๋ยวฉันจะกลับบ้านไปนอนแล้วนะ ยุนจูเธอไม่ตอบ ได้แต่นั่งเงียบอยู่บนที่นอน จนในที่สุดจีซูก็ได้เปิดประตูออกไป และพอช่วงเช้า ยุนจูก็ได้เดินทางกลับโซล ในขณะเดินทาง ยุนจูเธอได้แอบร้องไห้ออกมา จากนั้นเธอก็ได้เดินทางไปหาเพื่อนชายของเธอ ทั้งคู่ต่างดื่มพูดคุยกัน จนในที่สุดยุนจูก็ได้เมา จนเขาต้องมาส่งยอนจูที่ห้อง ในขณะที่เพื่อนชายกำลังจะเอาน้ำมาให้ ยุนจูก็ได้จูบไปที่ปากของชายหนุ่ม แต่เขากลับผลักตัวยุนจูออกไป และบอกว่าเธอกำลังทำอะไร และสุดท้ายยุนจูก็ได้ร้องไห้โฮออกมา พร้อมกับกล่าวคำว่าฉันขอโทษ และแล้วเวลาก็ผ่านไป ยุนจูเธอกลับมาตั้งใจทำโปรเจกต์จบอีกครั้ง งานศิลปะที่เธอรักกำลังรอเธออยู่ และในช่วงเวลาเดียวกัน ยุนจูกับจีซูก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย จนในที่สุดจีซูได้ขอให้ยุนจูมาเจอที่ร้านอาหาร จีซูได้พูดขึ้นว่า นานแล้วเนาะที่ไม่ได้เจอกัน ทำไมเธอไม่มานั่งข้างๆฉันล่ะ งั้นฉันจะไปนั่งข้างเธอเอง ขณะที่จีซูพูด เธอนั้นก็เริ่มเมาแล้ว ยุนจูได้พูดขึ้นว่า เธอกลับไปนั่งที่ของเธอได้แล้ว จีซูตอบ ฉันไม่ไป เธอไม่คิดถึงฉันบ้างเหรอ แล้วไปกระซิบข้างหูของยุนจู ว่าเธอนั้นอยากจูบ ยุนจูนั่งเงียบเก็บอาการ เธอคงคิดว่าจีซูจะมาไม้ไหน จีซูพูดต่อว่า วันนี้เธอทำไมทำตัวแข็งทื่อเลย และจีซูก็ได้กอดไปที่แขนของยุนจู พร้อมกับซบไปที่ไหล่ จนสุดท้ายยุนจูก็ได้พาจีซูมาที่ห้อง พอมาถึงยุนจูก็ได้ถอดเสื้อโค้ทให้กับจีซู จีซูพยายามจูบยุนจู แต่ยุนจูก็ได้ผลักจีซูออก และจีซูก็ได้กอดไปที่เอวของยุนจู พร้อมกับพูดว่าฉันคิดถึงเธอ ยุนจูนั้นได้นิ่งไป พร้อมกับเอามือลูบหัวของจีซู และหนังก็ได้จบไป จริงๆหนังเรื่องนี้ก็ได้เข้าถึงทุกเพศนะคะ ตั้งแต่เริ่มรักกัน ปัญหา เลิกลา และกลับมาขอคืนดี Sarayum เชื่อได้ว่าอาจจะมีคนไม่น้อย ที่เคยผ่านเหตุการณ์ดังหนังเรื่องนี้ อารมณ์เบื่อทุกคู่ก็อาจจะมีกันบ้างใช่ไหมคะ คู่ชีวิตกับชีวิตคู่ สองคำนี้อาจจะดูเหมือนกัน แต่ความหมายนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง Sarayum ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ